มื้อนี้มาหยังลีเฮา
หาขุดเบ้า
หาขุดเบ้า อยู่ไส พระรอง มาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดครับ มา มา เอ้า ของไผนี่ ของไผ ของเฮาบ่ มาครับ มา ตามมาครับ ขุดเบ้า ขุดเบ้า มานี่ ฮู้ได้จังไดบอกว่าเป็นขวยเบ้า นี่มันสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นขวยขึ้นมาแบบนี้ครับ มันสิแตกต่าง ถ้าพื้นดินธรรมดาสิเป็นแบบนี้ ถ้าขวยเบ้าสิเป็นแบบนี้ครับ ก็มาโศกหาใจมันครับบาดนี้ นี่ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ
หาหยัง หาหยัง
เบ้าครับ เบ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งบาดนี้ มาดูว่าจะได้เยอะหรือเปล่า ว่าสิได้จักหน่วย นี่ เบ้าครับ เบ้า หนึ่ง สอง สาม
เขาสิว่าเอามาปั่นไว้เด้อ
สี่ โอ้ คือหลายแท้ ห้า โอ้ย ตัวออกเลย
ใส่
หก
หก
อุ้ย
นี่
อิหยังมันนี่
อันแม่กุจีนั่นแหละ โอเค นี่นะ เป่าไข่ อ่ะ ไข่พันนี้ ได้อีกแล้วครับ นี่เบิ้งครับ
นิ่งๆ
นี่ นี่เบิ้ง เบิ้งโต
นิ่งๆ
เบิ้งหน้าอายในบ้าน ผู้พันขุดเบ้าครับพี่น้อง ขุดเบ้าไปขาย ผู้พันขุดเบ้าไปขายเด้อครับพี่น้อง โอ้ คือหลายหน่วยแท้ นี่ครับนี่ อู้ย ปาด นี่ผลงานครับทุกคนดู นี่ ดู ใหญ่มากดู เกือบซ้ำหน้าผมเลยครับ ดูครับ อุ้ย นี่นี่เยอะมาก พูนครับ มาดู มาดูตัวนี้ครับ นี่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  เบ้าครับ เบ้า
อ่ะ
นี่ เบ้าที่ขุดมาครับ มื้อเว้นนี่ นี่ เอามาไว้ มาไว้อัน เอามาไว้อันถัง ไว้โอ่ง เพื่อให้มันเป็นนางนะครับ เฮากินมันเป็นนางเด้ เป็นโตด้วงอันบ่นิยมกิน นี่ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้นี่ครับ เลี้ยงไว้ภาชนะที่มืดๆ หั้นนะ แบบหลุมหั้นล่ะ แล้วก็เอาโตนี่ นี่ อันนี้โตแม่ เขาเอิ้นว่าโตแม่ เอาโตแม่ไว้นำ เพื่อให้อันดูแลนะ ต้องขุดมาอีกเนาะ ขุดมาไว้อีกเนาะ เลี้ยงครับ เลี้ยง เพื่อให้มันเป็นโตนางครับ เวลาอันโตนางมันจึงแซ่บ
เอาเนาะ
เออครับ